เสร็จแล้วแม่
เอาจานมาเลยลูกเอาจานมาเลยแม่จะตักให้
ตั้งนอกยังแบบได้เตี้ย
เนี่ยลูกเนี่ยลูกจานนะเอาจานมาใส่
ตั้งนอกตั้งนอก
เอาจานมาใส่ผัดแหนมลูก หยิบจานมาให้แม่หน่อย แม่จะใส่ผัดแหนมกับไข่ให้
เอาตั้งนอกอยู่
ครับ
ลืมอยู่ตั้งนอก
หลานไปหดน้ำดอกเจ้า หลานไปหดน้ำดอก เอาจานมาจ้ะ จาน
โอเค
มะเขือเทศหมดเจ้ามะเขือเทศบะมีเจ้า แต่ว่าไปตลาดก็ลืมเจ้า ขี้ลืมเจ้า ที่จริง
แม่เอายาต้นนี้มาจากไหนเนี่ย
วันก่อน
แม่
แม่ซื้อมาลูก
ยาต้นใหญ่ๆเนี่ย
อันนี้ของหลานนะเจ้า น่ากินก็เจ้า อร่อยอร่อยผัดแหนมใส่ไข่เจ้า ขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามารับชมเจ้า บ๊ายบาย
ต้น